สวัสดีค่ะ เจาะข่าว Today อยู่กับดิฉันสุพนีสายคำพานะคะแน่นอนค่ะในช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนเกษตรกรเนี่ยก็ลงมือเพาะปลูกไม่ว่าจะเป็นข้าวหรือว่าการเกษตรอื่นๆนะคะและสิ่งสำคัญสำหรับเกษตรกรก็คือเคมีเกษตรทั้งปุ๋ยยากำจัดศัตรูพืชต่างๆนี่นะคะโดยปัจจุบันต้องยอมรับค่ะว่าวัตถุต่างๆนี่นะคะโดยเฉพาะปุ๋ยเคมีก็มีของปลอมออกมาจำหน่ายทั้งทางด้านออนไลน์แล้วก็ร้านค้าทั่วไปเพราะฉะนั้นเกษตรกรก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะเพราะว่าล่าสุดวันที่สี่กรกฎาคมนี้เองค่ะพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางก็ได้มีการมอบหมายให้พลตำรวจตรีพัฒนศักดิ์บุปผาสุวรรณผู้บังคับการปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคหรือบกปคบนำกำลังเจ้าหน้าที่ร่วมกับเจ้าหน้าที่สารวัตรเกษตรสวพห้าเข้าจับกุมนางนิพาพรในความผิดฐานผลิตปุ๋ยเคมีโดยไม่ได้รับอนุญาตภายในร้านขายปุ๋ยพื้นที่หมู่ที่หกตำบลหนองสาหร่ายอำเภอดอนเจดีจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะยึดของกลางนะคะก็เป็นปุ๋ยเคมีขนาดห้าสิบกิโลกรัมสี่สิบกระสอบน้ำหนักรวม สองพัน กิโลกรัมและเครื่องผลิตปุ๋ยอีกหนึ่งเครื่องนะคะสายพานลำเลียงกระสอบปุ๋ยหนึ่งเครื่องรถฟอล์กลิฟต์หนึ่งคันกระสอบพลาสติกสารเครื่องหมายการค้ารายยอดเพชรมีกระสอบเปล่าสองใบนะคะแล้วก็มีเครื่องเย็บกระสอบหนึ่งเครื่องรวมมูลค่าของกลางทั้งหมดเนี่ยประมาณ หกแสน บาทค่ะการจับกุมในครั้งนี้นะคะก็เนื่องมาจากว่าตำรวจบกปคบเนี่ยร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปตรวจสอบร้านขายปุ๋ยแห่งนี้ภายหลังได้สืบทราบจาก Facebook Fanpage ค่ะว่ามีการประกาศขายปุ๋ยผสมเสร็จ เอ็น พี เค ในราคาถูกกว่าท้องตลาดจึงเป็นที่ผิดสังเกตค่ะก็เลยทำการวางแผนล่อซื้อพบตัวของเจ้าของร้านก็คือนางนิพาพรค่ะได้นำปุ๋ยเคมีสี่สิบกระสอบน้ำหนักรวมกว่า สองพัน กิโลกรัมมาส่งมอบให้ต่อมาเจ้าหน้าที่ก็แสดงตัวแล้วก็เข้าตรวจภายในร้านพบว่ามีปุ๋ยไม่มีหมายเลขทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะคะอีกทั้งก็ยังพบเครื่องจักรผลิตปุ๋ยก็เก็บตัวอย่างปุ๋ย หกจุดสอง กิโลกรัมไปส่งวิเคราะห์ที่สำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตห้าจังหวัดชัยนาทพร้อมกับมีการอายัดของกลางทั้งหมดเอาไว้ดำเนินคดีต่อไปค่ะสอบสวนเบื้องต้นนะคะผู้ต้องหาก็รับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาบอกว่าได้รับจ้างจากบุคคลหนึ่งให้มีการจัดหาวัตถุดิบและผลิตปุ๋ยเพื่อนำไปจำหน่ายให้กับลูกค้าทั่วไปนะคะซึ่งการกระทำดังกล่าวนี่นะคะคุณผู้ฟังก็จะมีความผิดตามพรบปุ๋ยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด มาตรา สิบสอง ประกอบ ห้าสิบเจ็ด มีโทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปีหรือปรับไม่เกิน สองแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับผลิตปุ๋ยเคมีที่ต้องขึ้นทะเบียนแต่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนตามพรบปุ๋ยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด มาตรา สามสิบ วงเล็บ ห้า ประกอบ เจ็ดสิบเอ็ด มีโทษจำคุกตั้งแต่ หนึ่งถึงห้า ปีแล้วก็ปรับตั้งแต่ สี่หมื่น จนถึง สองแสน บาทค่ะ นี่ก็ต้องเตือนคุณผู้ฟังนะคะให้ระมัดระวังค่ะการขายช่องทางออนไลน์ต่างๆนะคะถ้าเกิดว่าราคาถูกผิดปกติไปเนี่ยนะคะก็อยากจะให้เช็คให้ดีก่อนเพราะอาจจะได้ปุ๋ยปลอมไปไม่มีคุณภาพหรืออาจจะเป็นอันตรายได้เพราะว่าเป็นเคมีเกษตรนะคะต้องระมัดระวังเอาไว้ทางด้านกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยกรมวิชาการเกษตรก็เตือนภัยเกษตรกรค่ะว่าจะต้องระมัดระวังในการซื้อปุ๋ยและสารเคมีป้องกันศัตรูพืชนะคะนอกจากมีการขายทางออนไลน์แล้วยังมีรถเร่ตระเวนขายปุ๋ยตามหมู่บ้านต่างๆนะคะโดยเฉพาะภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคเหนือภาคกลางเนี่ยก็มีเหมือนกันนะคะมีการจัดโปรโมชั่นลดราคามีของแถมมีการให้สินเชื่อผ่อนจ่ายภายหลังได้ด้วยเพราะฉะนั้นนะคะต้องระมัดระวังค่ะว่าอาจจะได้ปุ๋ยหรือสารเคมีที่ด้อยคุณภาพไม่ได้มาตรฐานจะไปเสียเปรียบพ่อค้าแม่ค้าที่มาเร่ขายแบบนี้ค่ะถ้าเกิดเจอในลักษณะนี้นะคะแล้วก็ต้องสงสัยว่าจะไม่มีคุณภาพก็สามารถโทรศัพท์แจ้งได้ที่สายด่วนสารวัตรเกษตรหมายเลขนะคะหนึ่งหนึ่งเจ็ดสี่ค่ะยังไงก็ต้องฝากเกษตรกรเอาไว้ด้วยนะคะ